โอ้สบายดี นี่พิธีมอบของขวัญเนาะรางวัลที่หนึ่งของห้องเนาะเพิ่นมีการอุปถัมภ์ให้โรงเรียนและเพิ่นก็เฮ็ดใบยองยอให้ในขั้นห้องเนาะชั้นมหนึ่งกับชั้นมสองมอบโดยอาจารย์อำนวยการโรงเรียนเนาะผอของโรงเรียนมต้นนาโบเนาะ
อ่าเขาเสียงตบมือดังๆเป็นกำลังใจเออ
เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้
อากระซับต่อไปเลยจะเป็นการมอบใบเกียรติคุณให้แก่นักเรียนเนาะผู้ที่อุปถัมภ์แสนกีบขึ้นเมื่อเนาะและมีจำนวนอยู่สิบหกน้อง
อ อันนี้การมอบ
และผู้ใด
อุปถัมภ์เนาะของโรงเรียนนาโบนักเรียน
ที่มีรายชื่อให้ออกมาเลยนะลูกเด้อออกมาอยู่สนามนักตุ้มเนาะอ่าทางรายชื่อเด้อ
อุปถัมภ์
นางเนรมิตอ่า เหรียญทองไทยห่อหม้อหนึ่งหนึ่งเนาะเออออกไปเลยลูกทางผู้ลิขิต
เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้อยทีเคเด้
อ่า
อ
เชิญทางอ่าผู้อำนวยการโรงเรียนอีกเทื่อหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะก็คือทางอาจารย์สุริกรทองจันนาเราเป็นเกียรติมอบ
นี่แม่นนักเรียนเนาะที่มี ส่วนร่วมอยู่ในโรงเรียนที่มอบอุปถัมภ์ให้โรงเรียนเนาะ
อากาศอยู่ทางในตบมือเป็นบาทเลยลูกเออ
อันนี้เพิ่นเฮ็ดใบเกียรติคุณให้นักเรียนในแต่ละชั้นแต่มหนึ่งจนฮอดมสี่เนาะมอบโดยอาจารย์สุริกร
อาเชิญเลยอาจารย์ อาตบมือเป็นบาทลูก
กำลังสิมอบใบเกียรติคุณให้บรรดาน้องนักเรียนเนาะ
อันนี้คือโซมหน้าผู้อุปถัมภ์หนึ่งแสนกีบขึ้นเมื่อในงานวันครูเนาะตอนนั้นทางโรงเรียนกับผมมีอย่างมีแต่มาเกียรติคุณเรามอบให้เป็นที่ระลึกไว้เพื่อไว้ในปึ้มประวัติของโรงเรียนเนาะแล้วก็ทางโรงเรียนก็ขอขอบอกขอบใจนำลูกหลานเนาะที่อุปถัมภ์ค้ำชูประกอบส่วนในงานต่างๆนี้เนาะกระทั่งกับผมมีอย่างเนาะมีแต่ว่าอ่าความขอบอกขอบใจเนาะ
ในแต่ละชั้น อันนี้ตอบแทน
ขัดสั้น
คุณงามความดีของน้องนักเรียนเนาะที่มีส่วนร่วมอุปถัมภ์อยู่ในโรงเรียนมต้นนาโบ
อ่า ในปีหน้าหรือว่าปีต่อไป ถ้าว่าผู้ใด จะประกอบส่วนอุปถัมภ์
ประกอบส่วนเข้าอยู่ในการสร้างสาและพัฒนาบูรณะโรงเรียนมต้นนาโบเนาะ
หรือว่าต่างชาวบูรณาโรงเรียนหรือว่าปีนี้เนาะ กับพัวพันครูประจำห้องหรือว่าทาง
เป็นวัตถุเล็กๆน้อยๆของโรงเรียนก็มีน้ำใจเนาะให้แก่นักเรียนคือใบเกียรติคุณ
อ่าอำนวยการโรงเรียนได้เนาะผู้ปกครองผู้ใดจะประกอบส่วนเติม อาตบมือไว้ลูกยังบอกเบิดได้ฮะหลายคนเนาะเออตบจะขึ้นมอบเบิดผู้เลยตบขาต้าแล้วก็ตบไว้เลย
มอบโดยอาจารย์สุริกรผอโรงเรียนมต้นนาโบเนาะ
อานุงามๆเด้อเพื่อได้หับไปเกียรติอามีคุณถ้าว่าไม่ซื้อมันก็คือและกลับเปลี่ยนนะลูกเด้อมาแล้วจึงเปลี่ยนก็ได้เนาะเพราะว่าเขาย้ายไปมันจะมาถึงจำชื่อเฮามาแล้วเขาจึงตัดเปลี่ยนกันเอาก็ได้เนาะ
นักเรียนแต่มหนึ่งฮอดมสี่เนาะ
ตบแมงเฮงเป็นปากขึ้นอย่างบ่ลูก
เพิ่นให้ ส่วนร่วมเนาะอุปถัมภ์ให้แก่โรงเรียน
เออกันนั่นละว่ะ
โรงเรียนก็มีใบเกียรติคุณมอบให้เนาะใบยองยอมอบให้บรรดาน้องๆนักเรียนที่มีส่วนร่วมอยู่ในมต้นนาโบ
อันนี้อะไรปะแป๊บปะแป๊บ
มีอุปถัมภ์เนาะสร้างสาบูรณะ
อาจารย์ถ่ายรูปห่วงน้ำนักเรียนเลยเด้อ
โรงเรียน
เอาเก็บภาพเด้อสร้างภาพเอาเด้อเพราะว่าเอามึงจะเอาติ๊กอ่าเอาข่าวเนาะ
มาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้อยทีเคเด้อบ๊ายบายโอ้สบายดี
เออเอาถ่ายรูปน้ำนักเรียนเลยอาจารย์
นี่พิธีมอบของขวัญเนาะรางวัลที่หนึ่งของห้องเนาะเพิ่นมีการอุปถัมภ์ให้โรงเรียนและเพิ่นก็เฮ็ดใบยองยอให้ในขั้นห้องเนาะชั้นมหนึ่งกับชั้นมสองมอบโดยอาจารย์อำนวยการโรงเรียนเนาะผอของโรงเรียนมต้นนาโบเนาะ
อ่าเขาเสียงตบมือดังๆกำลังใจเออ
เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้
อากระทั่งต่อไปเลยจะเป็นการมอบใบเกียรติคุณให้แก่นักเรียนเนาะผู้ที่อุปถัมภ์แสนกีบขึ้นเมื่อเนาะและมีจำนวนอยู่สิบหกน้อง
อ อันนี้การมอบ
และผู้ใด
อุปถัมภ์เนาะของโรงเรียนนาโบนักเรียน
ที่มีรายชื่อให้ออกมาเลยนะลูกเด้อออกมาอยู่สนามนักตุ้มเนาะอ่าทางรายชื่อเด้อนางเนรมิตอ่าเหรียญทองไทยห่อหม้อหนึ่งหนึ่งเนาะเออออกไปเลยลูกท้าวผู้ลิขิต
อุปถัมภ์ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้อยทีเคเด้อ
อ่า เชิญทางอ่าผู้อำนวยการโรงเรียนอีกเสือหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะก็คือทางอาจารย์สุริกรทองจันดาเราเป็นเกียรติมอบ
นี่แม่นนักเรียนเนาะที่มี ส่วนร่วมอยู่ในโรงเรียนที่มอบอุปถัมภ์ให้โรงเรียนเนาะ
อากาศอยู่ทางในตบมือเป็นปากเลยลูกเด้อ
อันนี้เพิ่นเฮ็ดใบเกียรติคุณให้นักเรียนในแต่ละชั้นแต่มหนึ่งจนฮอดมสี่เนาะมอบโดยอาจารย์สุริกร
อาเชิญเลยอาจารย์ อาตบมือเป็นปากลูก
กำลังสิมอบใบเกียรติคุณให้บรรดาน้องนักเรียนเนาะ
อันนี้คือโซนาผู้อุปถัมภ์หนึ่งแสนกีบขึ้นเมื่อในงานวันครูเนาะตอนนั้นทางโรงเรียนกับผมมีอย่างมีแต่มาเกียรติคุณเรามอบให้เป็นที่ระลึกไว้เก็บไว้ในปึ้มประวัติของโรงเรียนเนาะแล้วก็ทางโรงเรียนก็ขอขอบคุณขอบใจน้ำลูกหลานเนาะที่อุปถัมภ์ค้ำชูประกอบส่วนในงานต่างๆนี้เนาะกระทั่งกับผมมีอย่างเนาะมิตรบาอ่าความขอบคุณขอบใจเนาะ
ในแต่ละชั้น อันนี้ตอบแทน
ข้าสั้น
คุณงามความดีของน้องนักเรียนเนาะที่มีส่วนร่วมอุปถัมภ์อยู่ในโรงเรียนมต้นนาโบ
อ่า ในปีหน้าหรือว่าปีต่อไป ถ้าว่าผู้ใด จะประกอบส่วนอุปถัมภ์
ประกอบส่วนเข้าอยู่ในการสร้างสาและพัฒนาบูรณะโรงเรียนมต้นนาโบเนาะ
หรือว่าสร้างสาบูรณะโรงเรียนหรือว่าพิธีเนาะ กับพัวพันทางครูประจำห้องหรือว่าทาง
เป็นวัตถุเล็กๆน้อยๆก็โรงเรียนก็มีน้ำใจเนาะให้แก่นักเรียนคือใบเกียรติคุณ
อ่าอำนวยการโรงเรียนได้เนาะผู้ปกครองผู้ใดจะประกอบส่วนเติม อาตบมือไว้ลูกยังบอกเบิดได้ฮะหลายคนเนาะเออตบจะขึ้นมอบเบิดพอเลยตบซาต้าแล้วก็ตบไว้เลย
มอบโดยอาจารย์สุริกรผอโรงเรียนมต้นนาโบเนาะ
อารมณ์งามๆเด้อเพื่อได้หับใบเกียรติอาที่คุณถ้าว่าได้ชื่อมันก็คือและกลับเปลี่ยนเด้อลูกเด้อมาแล้วจึงเปลี่ยนก็ได้ เนาะเพราะว่าเขาย้ายไปมันจะบ่ถึงจำชื่อเฮา มาแล้วเขาจึงซับเปลี่ยนกันเอาก็ได้เนาะ
นักเรียนแต่มหนึ่งฮอดมสี่เนาะ
ตบไม่เฮงเป็นปากคือเดี๋ยวกว่าลูก
เพิ่นให้ ส่วนร่วมเนาะอุปถัมภ์ให้แก่โรงเรียน
เออกันนั่นแล้วอ่ะ
โรงเรียนก็มีใบเกียรติคุณมอบให้เนาะใบยองยอมอบให้บรรดาน้องๆนักเรียนที่มีส่วนร่วมอยู่ในมต้นนาโบ
อันนี้เลยปอกแป๊บปอกแป๊บ
มีอุปถัมภ์เนาะสร้างสาบูรณะ
อาจารย์ถ่ายรูปห่วงน้ำหนังเฮียนเลยเด้อ
โรงเรียน
เอาเก็บภาพเด้อสร้างภาพเอาเด้อเพราะว่าเอาเมื่อกี้เขาติดอ่าหัวข่าวเนาะ
มาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้อยทีเคเด้อบ๊ายบาย
เออเอาถ่ายรูปนำหนังเฮียเลยจ้า